สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามีเรื่องน่ารู้ของฟุตบอลเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเองนะครับเฮ้ยเราอาจจะเห็นอาร์เจนตินาเนี่ยมีแฟนบอลทั่วโลกถูกไหมว่าแบบมีคนชอบเมสซี่ มีคนชอบตัวของดิมาเรีย มีคนชอบตัวของฮูเลียนอัลวาเรสอะไรแบบนี้มันก็มีนักเตะสตาร์ดังมากมาย ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่จะมีคนเชียร์ทีมใหญ่แบบนี้จากทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยมันมีอยู่ที่ที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่เชียร์อาร์เจนตินาเหมือนกับเชียร์ตัวเองเลยนะคือแบบว่าเป็นแบบทีมชาติที่เชียร์เหมือนเชียร์ชาติตัวเองอะทุกคนก็คือแบบคนส่วนใหญ่ในชาติเนี่ยเชียร์ประเทศนี้กันหมดเลยเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่มีที่อื่นบนโลกเลยที่จะมีได้นั่นก็คือที่บังกลาเทศครับประเทศที่มีคนเกือบๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคนเลยเนี่ยทุกครั้งที่อาร์เจนตินาเตะนะจะมีคนแบบเป็นพันน่ะมาในถนนมาดูอาร์เจนตินามาเชียร์ราวกับว่าเป็นประเทศตัวเองมันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับแล้วก็ผู้คนเนี่ยใส่กันแต่เสื้ออาร์เจนเลยนะครับผมอย่างในนัดที่ชนะเม็กซิโกไปอ่ะก็เชียร์กันแบบจัดเต็มมากๆเลยทำไมอาร์เจนตินามันไปมีความสัมพันธ์อะไรกับบังกลาเทศจนบังกลาเทศเนี่ยแบบเชียร์เหลือเกินนะครับผมเรียกได้ว่าเชียร์แทนประเทศตัวเองเลยก็ได้มั้งคือมันกลายเป็นวัฒนธรรมของประเทศไปแล้วนะครับแต่มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันในวันนี้แหละเราจะมาเจาะเรื่องราวตรงนั้นให้กับทุกคนฟังกันนะครับคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะครับผมบังกลาเทศเองเนี่ยเป็นประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยพอเลิกเป็นอาณานิคมเนี่ยถึงแม้ว่าจะเลิกแล้วนะอังกฤษไม่ได้แบบเป็นเจ้าอาณานิคมอีกต่อไปแล้วเนี่ยแต่อิทธิพลของอังกฤษอ่ะก็ยังอยู่นะครับแล้วคนบังกลาเทศจำนวนมากเนี่ยก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากถูกไหมเราอยากจะเป็นอิสระเราอยากจะปกครองตัวเองครับแล้วทีนี้เองเนี่ยเหตุการณ์มันได้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ย้อนกลับไปยาวเท่าไหร่เลยเนาะสักแบบประมาณแบบสี่สิบปีที่แล้วอะไรแบบนี้นะครับผมมันก็ได้เกิดเหตุขึ้นในบอลโลกที่เม็กซิโกครับอาร์เจนตินาเนี่ยได้เจอกับอังกฤษและในนัดนั้นนะอาร์เจนตินาสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งเมื่อคนบังกลาเทศเห็นอังกฤษแพ้เนี่ยนะครับผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันเป็นไปได้ว่ะเห็นถึงแสงสว่างเห็นถึงความหวังในใจนะครับผมอังกฤษผู้ซึ่งเคยเป็นเจ้าอาณานิคมผู้กดขี่คนอื่นเนี่ยก็พ่ายแพ้เป็นเหมือนกันอังกฤษเนี่ยไม่ได้ไร้เทียมทานอย่างที่ทุกคนคิดแล้วอาร์เจนตินาที่ชนะอังกฤษได้เนี่ยก็ไม่ใช่ประเทศจากยุโรปเหมือนกันด้วยพวกเขาก็เลยรู้สึกตื่นตาตื่นใจทึ่งแล้วก็ได้แรงบันดาลใจจากอาร์เจนตินามาตั้งแต่วันนั้นเนี่ยแหละครับแล้วจากนั้นเนี่ยความคลั่งไคล้ในอาร์เจนตินาก็ค่อยเติบโตเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมจนกลายเป็นว่าคนบังกลาเทศเนี่ยถูกแบบปลูกฝังมาว่าแบบเอออาร์เจนนี่แหละคือผู้แบบทำให้เราเห็นถึงความหวังนั่นเองครับแล้วก็ดีใจราวกับตัวเองเนี่ยชนะเลยนะครับผมแบบเวลาอาร์เจนเตะชนะเนี่ยก็ยิ่งเฮกันใหญ่เลยนะครับก็กลายเป็นว่าเป็นธรรมเนียมไปเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะมาติดตามทีมชาติอาร์เจนตินาในทุกๆแมตช์เลยนะครับในบอลโลกนี่เองเนี่ยก็จะเห็นกันได้ประจำเลยนะครับผมว่าทีมชาติอาร์เจนตินาเตะเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมีแบบคนบังกลาเทศเนี่ยจัดกันเต็มมาแบบแห่กันเต็มถนนเลยนะครับผมมาเชียร์มานู่นมานี่กัน เต็มไปหมดเลยครับก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเนาะว่าฟุตบอลเนี่ยมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับโลกได้ขนาดนี้มันสร้างแบบความผูกพันของสอง culture ของสองวัฒนธรรมที่มันอยู่ต่างกันมากๆอาร์เจนตินากับบังกลาเทศอ่ะโคตรจะต่างกันโคตรจะไกลกันเลยแต่มันเชื่อมทั้งสองประเทศนี้เข้าด้วยกันได้เลยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากๆของฟุตบอลเลยอ่ะเป็น magic ของฟุตบอลเลยเป็นเวทมนต์แห่งฟุตบอลเลยนะครับเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลยเนาะทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมยังไงในวันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ